พรานป่าล่าช้าง ให้เสียงภาษาไทยโดย หลวงขี้เล่า มีเพชฌฆาตข่วนทิดนุ่มตายอย่างสยดสยอง ชาวบ้านพบศพเด็กชายจ่อยในกระเพาะงูเหลือม เสือกัดไอ้หานหนุ่มหุ่นพระเอกสิ้นใจกลางดงเขากระทิง กิตติศัพท์ความหฤโหดหรือกระชนยังไม่จางหาย โขลงช้างมัจจุราชพลัดถิ่นเฉียดใกล้หมู่บ้าน พวกเราหวาดผวาใครจะเป็นศพที่สี่ตามปกติช้างป่าและกระทิง จะลงหากินบนที่ราบปลายเดือนกุมภาพันธ์ ช่วงนั้นดินดำน้ำชุ่มแห้งสนิท ผิวดินแตกระแหง ไม่หล่นเหนียวหนึบหนับ โขลงช้างและฝูงกระทิงลงทุ่งไกลหมู่บ้านเพียง2 กิโลเมตรเท่านั้น พี่ถมยา พี่ช่วง ลุงชื่น และข้าพเจ้า นอนแรมที่ห้างไร่กลางดง เอาแรงถางหุ่นไล่และดายหญ้าหว่างก่อข้าวคัดดอ และข้าวมะโพ ซึ่งเป็นข้าวเบาอายุ3 เดือนก็เก็บเกี่ยวได้ เรานอนไล่กว่า10 กว่าวัน ผู้ใหญ่จร ใช้ให้ลูกบ้านมาตามข้าพเจ้า บอกว่าขอแรงช่วยไล่ช้างโขลงให้มันหนีห่างจากหมู่บ้าน ชาวบ้านหวาดผวา ไม่กล้าออกไปเก็บผักในไร่มากิน ทิ้งไร่ข้าว และไม่ยอมออกไปปิดคันนากักน้ำปลายฤดูฝน ต้นเดือน 11 หรือกลางเดือนพฤศจิกายน รวงข้าวสีเขียวโผล่ประปรายภายในเม็ดน้ำนมสีขาวขุ่น ช่วงนี้ต้นข้าวดูดน้ำเลี้ยงน้ำนม เม็ดข้าวจึงอวบอิ่ม เต่งตูมออกจากรวงสีทองได้เมล็ดที่สมบูรณ์ หากขาดน้ำเลี้ยง เม็ดข้าวก็จะลีบ กลางเดือนพฤศจิกายนชาวบ้านจึงกักน้ำเต็มบิ่งนา เมล็ดข้าวอ่อนสีเขียวอมน้ำนม มีรสมันปนหวานปลาเล่มปลาเล่ม หากช้างป่าและกระทิงได้ลิ้มรส มันจะกลับมากินอีกอย่างแน่นอน ชายทุ่งยาวพืชขนานชายดงไกลกว่า5 กิโลเมตร ดินลูกรังปนก้อนกรวดเท่าไข่เป็ดปูลาดถึงขอบทุ่ง ช้างป่าและกระทิง มันมักลงกินข้าวปลายฤดูฝน มันรู้ว่าป่าแห่งไหนดินอ่อนและดินแข็ง พวกเราจึงมั่นใจโขลงช้างต้องลงที่จุดนี้ คืนที่ผ่านมาโขลงช้างลงไล่ลุงวอน ต้นข้าวถูกถอนกัดตั้งแต่กลางวัน ทิ้งโคนไว้กลาดเกลื่อน พุ่มฟักทอง ฟักแฟง และถั่วดำที่ขึ้นบนค้างยกพื้น ถูกถอนเครือขาดกระจุย พวกเราตรวจสอบดูรอยถี่ถ้วนแล้ว ลุงมัดบอกว่าช้างโขลงนี้มีประมาณ20 ตัว มีลูกช้าง1 ตัว พวกเราตามรอยถึงชายดงป่าคาย มีตัวหนึ่งแยกฝูง สังเกตรอยย่ำบนดินอ่อน เป็นช้างหนุ่ม แต่ผิดธรรมชาตินิสัยช้างทั่วไปคือ มันไม่หักหน่อไม้และลูดใบคายกินเลย พรานใหญ่ทั้งสองบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ช้างพลายกำลังตกมัน เราตามรอยโขงช้างลึกเกือบถึงกลางดง รอยวกกลับไปทางทิศตะวันออกคาดว่าช้างโขลงนี้ไม่เข้ากลางดง มันหลีกดินหล่มและกลางดงมีทากชุมมาก ลุงมัดกระซิบให้เดินย้อนหลัง ไปดักหน้าที่ชายดงทางตะวันออก ที่นั่นเราเรียกกันว่าป่าแดงน้อย ป่าแห่งนี้โป่งเป็นโนนสูง พื้นกรวดทรายปูลาดขนานชายดง ฟากหนึ่งมีลำห้วยไม่ลึกมากนัก ริมห้วยมีดินลม ปลิงและปลาชุมมาก ธรรมชาตินิสัยช้างป่ากลัวสัตว์ชนิดนี้พวกเราจึงไม่กลัวว่าช้างจะหนีข้ามห้วย ข้าพเจ้ากับลุงพุ่มถึงชายป่าโปร่ง สายน้ำในห้วยแห่งชายดงประมาณ400 เมตร ลุงพุ่มชี้ข้าพเจ้านั่งโอบโขดหิน ส่วนแกนั่งซุ่มที่ชายดง ไกลเที่ยงวันอากาศร้อนอบอ้าว ลมสงบ เสียงร้องเปล้นๆเบาๆไม้หักโผงผางสองสามครั้ง เสียงพ่นน้ำลายออกจากงวงฟืดฟาด แสดงว่าช้างโขลงนี้ยังไม่ได้กินคน บางทีมันอาจจะอยู่เหนือลมก็เป็นได้ ลมป่าโชยฉิวเลื่อนใบกระดิกไหวสู้ซ่าจากป่าโป่งไปที่ชายดง เสียงฟืดฟาดสงบลงกระทันหัน มันได้กลิ่นคนเข้าแล้ว เมื่อเสียงปืนนั้นแรกคำรามเปลี่ยง พร้อมเสียงแปลนก้องสถานป่า ไม้แห้งหักโผงผางหลายจุด ไก่ปากแตกฝูงบินผุบผับขึ้นไปเกาะบนยอดไม้สูง เสียงเท้าย่ำดินคึกๆราวกับพื้นดินจะถล่มไม่กี่อึดใจ ปืนลุงพุ่มคำรามเปลี่ยง ช้างเคราะห์ร้ายตัวหนึ่งร้องโอ๊กเกือบพร้อมกัน ดำโว้ยไอ้งาวิ่งเจนไปหามึงเน้อ ลุงพุ่มตะโกนก้องป่า ข้าพเจ้าชะโงกหน้าแนบปืนไว้กับก้อนหิน หมุนปากกระบอกตามเสียงคึกๆบนก้อนกรวด เจ้าของเสียงพ้นหญ้าคอมแฝกกลางป่าโปร่งช้างพายอ้วนพีสูงสง่าประมาณ7 ฟุต ผิวดำมอเหมือนหน้าผา ท่าทางปราดเปรียวว่องไว หูกลางผึ่งหางชี วิ่งหันลีหันขวาง ห่างจากข้าพเจ้าประมาณ20 วา มันพวักพวนห่วงหน้าห่วงหลัง ร้องเปล้นเบาๆขณะสอดสายตาอย่างระมัดระวัง พุ่มสลัดใดที่อยู่กลางหล่มหญ้าคมแฝกสูงประมาณ1 วาล้มลาบ ช้างอีกตัวหนึ่งชูงวงพ่นน้ำลายฟืดๆพร้อมกับมีเสียงร้องเบาๆลูกช้างข้าพเจ้าอุทาน ลูกช้างโอบอ้วนตัวกลมเท่าโอ่งมังกรสูงประมาณ4 ฟุตวิ่งวนเป็นงูเหลือม ดักหน้าอ้อมหลังคลอเคลียช้างพังตัวหนึ่ง ข้าพเจ้าซาบซึ้งความผูกพันช้าง3 ตัวในวินาทีนั้น ความปราณีเข้ามาจับจิตวูบเกือบลดบั้นท้ายปืนจากบ่าขวาอยู่แล้วลมลอ ไอ้งายาวคำรามเปล้นหูกลางพึง ยกไปงวงชูล้นตองลี่ขวางทางปืน ข้าพเจ้าละสายตาจากช้างน้อย เหปากกระบอกปืนเหนียวไก ระยะยิงประมาณ10 วา หมายเป้ากลางโหนกหัวนูนเด่นโคนงวง ซึ่งโตเท่าสองลูกมะพร้าววางตาทั้งสองข้าง ช้างเคราะห์ร้ายเซถลาร้องโอก ปลายงวงตอกแกว่งปัดใบแฝกเปอะปะ เลือดทะลักปุดบุด ลามไหลทางอาบมาที่โคนงา ทิ้งสีข้างเอียงเทลมทับกอหญ้าแฝกข้างข้าพเจ้านั่นเอง ขณะข้าพเจ้าหายใจโล่งปอดลูกช้างวิ่งวนข้างหน้าศพช้างพลาย ห่างจากข้าพเจ้าไม่เกิน5 วา แม่ช้างวิ่งดักหน้ากลางหูผึ่งแกว่งงวงวืดวาดมาถึงหน้าโขดหินที่หลบซ่อน แม่ช้างวิ่งอ้อมโขดหินประจันหน้ากับข้าพเจ้า ลูกช้างวิ่งดักหลัง ข้าพเจ้าพิงปืนแก๊ปไว้กับโขดหิน วิ่งผ่านหน้าลูกช้างแค่เพียงเอื้อมมือถึง แม่ช้างคำรามเปล้นวิ่งถลาคึกคึก ปลายงวงแกว่งโยนตัวไขว่คว้าเอวข้าพเจ้าหวุดหวิด น้ำลายและลมจากปลายงวงอุ่น เหม็นตุหุ้มหน้าและจมูกข้าพเจ้าหลายหน ก้อนกรวดคลืดกันกาดกาดไล่หลังอย่างกระชั้นชิด มีครั้งหนึ่ง แม่ช้างยกปลายงวงฟาดพุ่มไม้สูงท่วมศีรษะเล็กน้อย ใบสดหลุดหล่นกระจุยปัดหน้าขาข้าพเจ้าเปะปะ ข้าพเจ้าหอบหายใจสะอึกหล่นวูบ คิดว่าร่างคงแหลกจมดินคืนลมหายใจให้ป่าดงพงไพรเป็นแน่แท้ ขณะความตายลอยเฉียดใกล้ชีวิต ข้าพเจ้าก็วิ่งถึงต้นแตงใหญ่ เลยวิ่งอ้อมวนโคน แม่ช้างวิ่งถลาเลยข้าพเจ้าไป3 วา ทั้งแม่และลูกจึงหมุนตัวตั้งต้น ไล่ตะครุบข้าพเจ้าอีกครั้งหนึ่งเป็นช่วงเวลาที่ลุงพุ่มตะโกนโวกเวกก้องป่า วิ่งงูเลื้อยลงห้วยจะวิ่งตรง เมื่อข้าพเจ้าได้สติ จึงวิ่งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดุดงูเลื้อยอ้อมต้นแตงลังตรงไปที่ลำห้วย เมื่อเสียงลุงพุ่มก้องป่าดังข้างหลังพญาสัตว์วิ่งหันลีหันขวางรอลูกน้อย จึงไล่กวดข้าพเจ้าไม่เต็มฝีเท้านัก ข้าพเจ้าจึงถึงขอบห้วยก่อนที่มันจะจับตัวได้ แต่เท้าขวาก็ไปสะดุดกับก้อนหินที่หมกในพงหญ้าออกแตกหกล้มหน้าคว่ำจมโคลนดิน หน้าท้องใต้ราวนมกระแทกกิ่งตะแบกแห้งเท่าท่อนขาซึ่งวางขวางอยู่ข้างหน้าจนจุกหายใจขาดเมื่อแม่ช้างคำรามเปล้นเข้าใกล้มาข้าพเจ้าใจแข็ง เสือกตัวบนโคลนลึกถึงเข่า ลงไปเกือบถึงกลางห้วย วักน้ำล้างโคลนบนใบหน้าลืมตาในน้ำปลือตามองกอไผ่และตะแบกเลือนลาง แม่ช้างเหยียบย่ำดินอ่อนที่ขอบห้วยตรงตำแหน่งที่ข้าพเจ้าล้ม มันคำรามเปล่น แกว่งงวงพ่นน้ำลายฟืด ข้าพเจ้าหันมามองมันอย่างเต็มตาน้ำหนักที่วางอยู่บนท่อนขาเท่าเสาเรือนปากโคลนลมเหลว หยุดแม่ช้างมิให้ก้าวต่อไป โหนกหัวแม่ช้างคว่ำลงเล็กน้อย ขาหน้าขาขวายันโคลนค่อนข้างจะแข็งลึกราวฟุต มันรวบรวมพลังกระตุกขาหน้าซ้ายขาหน้าขวายันโคลนอย่างเต็มกำลัง โคลนกระเพื่อมกระเพื่อม ขาพ้นผิวโคลนเล็กน้อยขาขวาจมลึกลงไปถึงอก แม่ช้างอารมณ์ร้อนทุรนทุรายร้องก้องป่าแกว่งงวงฟาดน้ำแตกกระเซ็น สะบัดหัวโยกซ้ายทีขวาที แต่ก็หลุดออกจากโคลนไม่ได้ ลูกช้างร้องแปดปลายงวงน้อยดึงหางแม่ฉุดหลังอย่างน่าเวทนา ลุงมัดตะโกนโวก พ่อมึงฆ่าช้างแม่ลูกอ่อนมึงจึงคำพร้าแม่แต่3 ขวบพรานใหญ่ห้ามข้าพเจ้า ติดหล่มจมโคลนไปไหนไม่ได้ละลุงพุ่มเสริม มึงตัดไม้เนื้ออ่อนมาท่อนหนึ่งเลือกขนาดเท่าเสาเรือนยาว5 วา ลุงมัดถอดมีดยื่นให้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าตัดไม้มะกอกโตขนาดเสาเรือน1ท่อน ผลักลอยน้ำมาข้างหน้าช้างแม่ลูกอ่อน ลุงพุ่มบุกลุยโคลนมาช่วย ข้าพเจ้ากลิ้งขอนมะกอกขวางแม่ช้าง มันแกว่งงวงฟาดผิวน้ำคลุนคลักแต่กระเซ็นเต็มหน้าข้าพเจ้า ชูงวงพ่นน้ำลายฟืดสะบัดหัวคำรามเปล้นอย่างดุร้าย ลูกช้างวิ่งพล่านเลียบเลาะฝั่ง เท้าย่ำเหยียบกอหญ้าออกแตกและเครือสะอืบน้ำจมโคลนขุ่นคลัก ลุงมัดข้ามห้วยไปฝั่งตรงข้าม บอกข้าพเจ้าและลุงพุ่มอยู่คนละหัวท่อนไม้มะกอก ไม้ยาวตั้ง5 วางวงฟาดไม่ถึง2 คนหรอก ขณะเราผลักขอนไม้ไปใกล้งวง แม่ช้างโกรธจัดคำรามเปล่น ปลายงวงถอนกอหญ้าออกแตกในรัศมีเอื้อมมือ ขว้างมาที่ข้าพเจ้าและลุงหลายหน กิริยาฮึดฮัดเกลี้ยวกล่อมแค้นเคืองฉายแววในดวงตาวาวโลดโยกหัวและขาหน้าโคนเหลวกระเพื่อม ขอนไม้นอนกลิ้งห่างจากปากไม่เกิน2 ฟุตแม่ช้างขดงวงเป็นเลขหนึ่งที่โคนงวงกดลงบนขอนไม้จมโคลนครึ่งขอน โยกหัวมาทางขวากระตุกขาซ้ายถอนเท้าออกมาจากโคลนที่เหนียวหนึบหนับ โหนกหัวข้างขวาเอียงขดงวงกดลงบนขอนไม้ดังเดิม ร้องทุรนทุรายโถมทวีพลังถอนขาขึ้นได้ แต่ขาซ้ายกดจมลึกลงโคลน ขาซ้ายหลังจมโคลนประมาณ3 ฟุต แม่ช้างส่ายหัวงกเงกไม่อาจช่วยตัวเองให้หลุดพ้นจากหล่มได้เลย ดำตัดไม้มะกอกมาอีกท่อนหนึ่งลุงมัดสั่งอีก ข้าพเจ้าตัดไม้มะกอกเท่าเสาเรือนล่องน้ำมาอีกท่อนหนึ่งถือไม้เรียวยาวกว่า3 วาคอยหวนลูกช้างไม่ให้เข้ามาทำลาย ลุงพุ่ม ลุยโคลนออกแรงอีกครั้งหนึ่ง สองมือเสือกขอนไม้ใต้ท้องช้างเบียดขาหลัง แม่ช้างถอนเท้าหลังเหยียบท่อนไม้จมโคลนมิด และม้วนงวงเป็นเลขหนึ่งกดลงบนขอนไม้เป็นครั้งที่3หายใจฟืดน้ำลายฟูมปากพลังช้างสารถอนขาหน้าหลุดออกมาจากโคลน ลุงมัดตะโกนเฮอเฮอแม่ช้างเจ็บช้ำกล้ำกลืนร้องครวญคราง ปลายงวงพ่นน้ำลายฟืดใหญ่ ดันตัวถอยหลังอย่างสุดแรง มันเสียการทรงตัวเอียงสีข้างขวาล้มผลักทับพงหญ้าออกแตกริมห้วย น้ำโคลนขุ่นคลักแตกกระเซ็นซาลูกช้างวิ่งหลุกหลิกคลอเคลียข้างแม่ ปลายงวงน้อยน่ารักลูบโหนกหัวแม่อย่างอบอุ่น แม่ช้างชันตัวลุกขึ้นอย่างเชื่องช้าแกว่งหูผึบผับไม่คำรามใส่พวกเราอีก มันหยุดยืนพักเหนื่อยหลายอึดใจ จึงยกงวงลูบหัวลูกน้อย ลูกช้างหันหลังขึ้นเนินปลายงวงน้อยเกาะเกี่ยวปลายงวงแม่ดึงถอยหลังหยึกหยัก เร่งแม่หนีพวกเรา เราช่วยแม่ช้างและลูกน้อยให้พ้นภัยขับโขลงช้างหนีเข้าดง แต่ช้างโทนตกมันยังซุ่มตัวอยู่ในดงชายทุ่ง เสียงปืนล่าสัตว์และการล่าผลาญชีวิตจึงเดินหน้าต่อไม่อาจจะยุติได้ ซึ่งนี่ก็เป็นประสบการณ์การเดินป่าของข้าพเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ที่จำติดใจไม่มีวันลืม และนี่แหละครับ ก็จบไปแล้วกับเรื่องราวของพรานป่าล่าช้าง ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆจากช่องพี่หลวงขี้เล่า สำหรับวันนี้พี่หลวงก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ